ดูสิคะเราลืมกินนะคะจนว่ามันล้างรัง
โอ้โห ลืมลืมเอาน้ำหวานเนี่ยดูดิ
โอ้โหได้ตั้งหลายรังนะเนี่ย
โอ้โหดูดิมันเอา
ดูดิ
มันทิ้งรังแล้วอ่ะ คิดว่ามันยังไม่ครบรังไง
โอ้ โอ้คนทำ นี่นี่มันยังเหมือนกับเพิ่งจะทิ้งไปยังเป็นตัวอ่อนอยู่
เซ็งเลย เออไม่มีตัวอ่อนแล้วน้ำหวานก็เอาไปหมดแล้วเนี่ย
โอ้ต้องมาเริ่มนับใหม่นะคะเนี่ย
ทำขี้ผึ้งเลยทีเนี้ย เดี๋ยวเอาไปทำขี้ผึ้ง
สาซื้ออะไรนะฟีโรโมนมาใส่ <laughs> ให้มันมาอยู่
โอ้โห ดูจะเยอะด้วย
อืม
มันทิ้งไงฉันคิดว่ามันมันยังไม่เต็มที่ไง
จนเขาทิ้งรังไปที่อื่นเลยอันนั้นอะไรเขาน่ะ
ที่มันนั่นแหละ
โอ้ได้ตั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เออน้ำหวาน
รังไอ้เจ็ด เจ็ดด่าง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้มันมาทำใหม่ อืม มีรูใหญ่เกินไปก็ไม่มาทำนะ
ดมดูดิหอมไหมนะ ไหนพี่จะไปทำขี้ผึ้งยังไง
นั่นไง ก็ไปเผาละลายไง
อือหือดูสิ
ทิ้งรังแล้ว
เสียดายเนาะ
เออเดี๋ยวมันก็กลับมาอยู่ใหม่
ตั้งหลาย
เดี๋ยวมันก็กลับมาอยู่ใหม่
เนี่ยทำรูให้เขาลงบ้างนะ
อย่างนี้เผาแล้วก็จะได้มาล่อให้มันไปอยู่ตรงโน้น ไอ้ตัวนี้ทำไมต้องย้ายไงไม่มีใครช่วยยก
เขาทิ้งรังไปแล้วนะคะมันก็จะมีเหลือพวกกลิ่นฟีโรโมนของผึ้งนี่ค่ะในนี้อยู่ในนี้ เนี่ยได้กลิ่นผึ้งเดี๋ยวเราจะมาทำการต้มนะคะ ต้ม ต้มให้เขาละลายเลยค่ะ ฉีกฉีกเป็นชิ้นใส่ลงในกระทะนะคะต้มไฟร้อนๆ ต้มเคี่ยวไปเรื่อยๆให้เขารังเขาละลายในนี้ก็จะมีทั้ง กลิ่นของผึ้งมีทั้ง ไข่ ไข่ของผึ้ง เดี๋ยวรอสักพักให้น้ำเดือด ต้มไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราก็จะเอา เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปนะคะ เริ่มละลายยุบตัวแล้วนะคะ ส่วนมากจะเป็นไข่เนี่ย อันนี้เป็นผึ้งโพรงนะคะ ของเราหัดเลี้ยง ตอนแรกเราซื้อฟีโรโมนเป็นขวดมาฉีดฉีดใส่ ใส่ถัง เดี๋ยวจะพาไปดูฉีดตรงไหน เป็นคล้ายๆกระถางต้นไม้ที่ทำจาก ปูนนะคะ เนี่ยให้เขาละลาย แก่มากแล้วนะคะ สังเกตจากสีเขา สีจะออกเข้มๆน้ำตาล รอให้เขาเย็นแล้วเราก็มากรองเอานะคะ กรองด้วยผ้าขาวบาง บางท่านก็บอกว่า ใส่ยีสต์ สูตรที่เขาทำขายใส่ยีสต์ใส่กล้วยน้ำว้า แต่เราทำใช้เองเราไม่ต้องการปริมาณนะคะ เราทำทดลองใช้ ส่วนกากนี้เราก็ไปแต้มๆป้ายๆบริเวณที่เราจะ สร้างรังให้เขาอะค่ะ เดี๋ยวมาดูน้ำกันนะคะ นี่ ได้น้ำใสอยู่ ไปใส่ฟอกกี้ไว้ฉีด คือน้ำฟิฟีโรโมนเขานะคะฟีโรโมนผึ้ง ไม่ได้น้ำใสๆ ไม่มี ตะกอน เดี๋ยวรอให้เขาเย็นเราไปใส่ขวดไว้นะคะ เขาเย็นแล้วเราก็มาเทใส่ขวดนะคะไว้ใช้งาน เป็นขวดแก้ว ฟีโรโมนผึ้งไว้ล่อผึ้ง ได้เยอะเลย อันนี้จำนวนหกลังนะคะ หกรวงผึ้ง บรรจุขวดนี้จะไปฉีดใส่ในรังเขานะคะ นี่นะคะลักษณะเขาอยู่ เขาก็อยู่แบบป่าๆนี่นะคะ ผึ้งโพรงหรือป่า นี่รังเก่าเขา ที่เราทำให้เขาเป็นกระถางต้นไม้ธรรมดานี่แหละพี่น้อง แล้วก็ฉีดเข้าไปในนี้ ฟีโรโมน พอเขาได้กลิ่น เขาก็จะมาสร้างรังอยู่นะคะ มาฉีดเรื่อยๆหนึ่งอาทิตย์ก็มาฉีดทีหนึ่ง นี่เราทำรู รูไว้ให้เขาลงไป ส่วน ส่วนกากเขานี่ค่ะเราก็มาป้ายๆตาม ตามนี้พอให้เป็นเชื้อ เชื้อได้กลิ่นแน่นอนมาแน่นอน เดี๋ยวรอดูนะ ทำเองใช้เอง ฉีดได้ตามใจชอบ กลิ่นผึ้ง ได้กลิ่นผึ้งนะคะ อันนี้อีกจุดหนึ่งค่ะ เป็นกระถางต้นไม้เรามา พลิกแพลงใช้เป็น รังผึ้งให้เป็นโพรงของผึ้ง ฉีดเข้าไปเลย ทำเองไม่ต้องกลัวหมด นี่รูนี้ก็เข้าได้ ช่วงที่ฉีดอยู่นี้ได้กลิ่นผึ้งเลยนะคะ เนี่ยได้กลิ่นผึ้งเลย